เร็วใช้ได้แบบให้มันคล่องตัว
อีกรอบอีกรอบไปไปไปเลิกแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มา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 เร็ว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  ไปด้วยกันไปได้ไกลไปด้วยกันไปได้ไกล เวลามันเยอะกลัวปืนเขียวยิงมันจะระเบิดฟอสรอบๆอ่ะมันมันมันพอจะช่วยฟรีดได้ แต่ตอนทำ damage ต้องเอาปืนเหลืองยิง ไอ้ เอาสุดท้ายนะ
มึงยิงข้างหลังก่อนไหม กูยิงไหนดีวะมึงยิงข้าง
เออเหนื่อย กูยิงอ่ะกูยิงข้างหลังกูยิงข้างๆให้ โอเคเคลียร์ กูไปฝั่งนู้นแล้วบอสมาแล้วเอ็นนั่นมาแล้วเอ็นเวฟมาแล้ว
ไปหาบอลอะไรเฮีย
เหี้ยเอ้ยแม่ง โอ้ยเหี้ยเต็มเลยสัตว์
ไอ้เฮียกี้เยอะมากไอ้สัตว์จริง
ใช่ใช่ใช่กูกำลังเคลียร์กูกำลังเคลียร์ลูกเคลียร์ตัวเล็กอยู่
โอ้ยกูโดนตบเลยเยอะแยะขนาดนั้นวันนี้ไอ้เหี้ย เออปาดกี้ไป
มาอยู่มาอยู่ เดี๋ยวเหี้ยเหี้ย โอ้ยกูต้องไปเอาไอ้ตัวนั้นอีกเดี๋ยว
โอ้ยมันตามมึงเต็มเลยว่ะ
ไอ้ที่นี่มัน มันโอ้ยอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายนะ เคลียร์กี้เคลียร์กี้ เคลียร์กี้รัวรัวโอ้ย ตายแล้วตายแล้วไอ้บอลเลอร์ตายแล้ว เหลือไอ้ตัวใหญ่ไอ้เหี้ยไอ้ตัวเล็กเนี่ย ตายไหมเออตายแล้วหนึ่ง ตาย โอเค ไอตัวแมงวัน
โอ้เก็บของเก็บของก่อน
เออตาย
เออ
เชี่ยของเต็มพื้นเลยสัตว์ มา
เออ
สคริปต์แล้ว มา
จะทำอะไรกับมันเดีย
ของกูไม่เก็บนะของกูปล่อยแม่งคาเพื่อนแล้วเดี๋ยวเขายิงมัน ยิงมันนั่นแหละยิงมันปกติแหละ
ตัวไหนเฮียยิงตัวเดียวกันไหม
อ่าเอาเอามันต้องแยกกันยิงไม่งั้นมันมันจะมาไล่ทุกมันจะไล่เนี่ยมันจะไล่แล้วมันจะโดนตี
โอเค
โอ้ยเหี้ยเต็มไปหมด
เฮียตัวตัวนี้จะตายแล้วโอ้ยโอ้ย
เออเลี้ยงอยู่เลี้ยงอยู่เลี้ยงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ระวังระวัง ไม่ได้ว่ะกูวิ่งก่อน
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยกูหลบละ ตายหนึ่งจะตายหนึ่ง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 
โอ้ยอย่ามาไอ้เหี้ย สวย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 กูโดนพิษ
โอ้ยเหี้ยเยอะเกิน
โดนพิษจากไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ยกูล้มหนึ่งกูล้มหนึ่งมึงไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ยกูจะตายแล้ว
โอ้ยกูจะล้ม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 
ไอ้เหี้ยตายตัวหนึ่งแล้ว
กูจะล้มไม่นะ
หลบไม่พ้นไอ้เหี้ยโอ้ดูเลือดดูเลือดดูเลือด โอ้มันนั่งเฝ้ากูเลยอ่ะ
เออ
มันทับศพกูเลยไอ้เหี้ย
เออโคตรเหี้ย
เดินไปด
เดี๋ยวนะ
ิ โอ้เพิ่งกูมาแล้วเออไล่มึงละไล่มึงละ
โอ้ยกูติด
จะรอดได้หรือไม่ออกมาจากวงสวย สวยงามเพื่อน ไอ้เหี้ยทันสุดยอดออกออกออก
โอ้ยโอ้ยออกออกอยู่
ปาด
โอ้
ปาดตรงที่ ไอ้เหี้ยเอ้ยสุดยอด โอ้ยกูจะตายอีกแล้วไอ้เหี้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย
อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายวิ่งก่อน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 
วิ่งอยู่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 ไม่หยุดเลย โอเค รอ skill กู cooldown ไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงโดนกูแน่ เหี้ยไม่ตาย
มาช่วยโอ้ย
โอ้ยกูล้มอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย ยิงฟรีติดหมดเลยไอ้สัตว์เออยิงมันยิงไม่ตายยิงไม่ตายยิงตัวบินตัวบินก่อน ไอ้ตัวใหญ่ตายแล้วเหรอ
โอ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยว
ยอดโต๊ะสุดยอดได้ทำได้ทำได้
โอ้ยโอ้ย
ทำได้มึงทำได้ ม้วนมิ่งมาให้ถึงกู พิษมันกัดมึงอยู่ มึงทำได้เพื่อนมึงทำได
กูไปแล้วไอ้เหี้ย
้ ยิงให้มันระเบิดแข็งให้อยู่ ไอ้เหี้ยแข็ง
เฮ้ยอย่าบอกนะ
เฮ้ยตัวยิงเหลือตัวยิงไกลๆอยู่
เอามาไอสัตว์มาไอเหี้ย
กี้ไอ้นี่กี้แล้วกี้แล้วไอ้นี่มันกี้แล้ว สุดยอ
เฮ้
ด
ยเรา
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเราทำได้ไงวะ
เจ็บคอไอ้ฟ้า
โอ้ เฮ้ย
สุดยอดว่ะ
เราแข็งแกร่งขึ้นภายในแบบเดียวได้ยังไงเนี่ย
เรา เรา
โอ้ยของม่วงเต็มเลยไอ้สัส้
โอ โอ้
ยากเหี้ย
โอ้ เหนื่อยสัสสัส
ดีนะกูเอาหยุด
ยอดว่ะ
หยุดมอนไว้ไอ้เหี้ย
ชุบกูได้สุดยอดไอ้เหี้ยกู
เอาหยุดมอนมาไอ้เหี้ย
จะชุบกูได้สองถึงสองที ได้แล้วปักธงได้แล้ว
อ่า
เออ